สวัสดีค่ะ เผยผลชันสูตรชายวัย สามสิบแปด ปีเสียชีวิตบนรถทัวร์จากโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน เผยผลชันสูตรชายวัย สามสิบแปด ปี ชาวจังหวัดลำปางเสียชีวิตบนรถทัวร์ เกิดจากโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนหลังพบขาซ้ายมีร่องรอยฟกช้ำและมีเลือดไหลออกมา กรณีพบศพชายอายุ สามสิบแปด ปี ชาวตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เสียชีวิตบนรถทัวร์โดยสาร สายนครราชสีมาเชียงใหม่ โดยพบศพขณะรถเข้าจอดที่สถานีขนส่งลำปาง เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆ พบขาซ้ายมีร่องรอยฟกช้ำและมีเลือดไหลออกมา แพทย์ชันสูตรเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัว จึงนำร่างส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ความคืบหน้ากรณีดังกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าผลชันสูตรโดยละเอียดพบว่าชายคนดังกล่าวเสียชีวิตด้วยโรคแบคทีเรียกินเนื้อหรือโรคเนื้อเน่า สำหรับโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนหรือโรคเนื้อเน่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังอาทิไขมันใต้ผิวหนังผังผืดและกล้ามเนื้อจะมีความรุนแรงมากอันตรายถึงชีวิตหากรักษาไม่ทัน เพราะเชื้อจะทำลายเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง กล้ามเนื้อที่มักพบบ่อยที่แขนขาบริเวณฝีเย็บและลำตัว มักมีประวัติได้รับอุบัติเหตุไปเที่ยวทะเล ถูกก้างปลาตำ โดยแบคทีเรียที่เรียกว่าสเตรปโทโคคัส เมื่อเชื้อเข้าสู่เนื้อเยื่อผ่านทางแผลที่ผิวหนัง เชื้อจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและหลั่งสารพิษท็อกซิน ซึ่งมีฤทธิ์ทำลายเนื้อเยื่อมีผลทำให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นไม่เพียงพอ ทำให้กล้ามเนื้อตายและเชื้อจะเข้าสู่กระแสเลือดและลามไปทั่วร่างกาย สำหรับอาการของโรคผู้ป่วยจะมีไข้สูงหนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออกเป็นลมช็อกหมดสติ หรือสำหรับปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเนื้อเน่าได้แก่ ผิวหนังมีแผลจากแมลงกัดต่อย อุบัติเหตุถูกของมีคมหรือบาดแผล แผลผ่าตัด มีโรคประจำตัวเช่นติดสุราติดยาเสพติดโรคตับโรคเบาหวานโรคมะเร็ง โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง วัณโรค อาจเกิดหลังจากป่วยเป็นโรคไข้สุกใสมีการใช้ยาสเตียรอยด์ ส่วนการรักษาหากมาพบแพทย์โดยด่วนเพื่อวินิจฉัยให้เร็ว การผ่าตัดเอาเนื้อตายหรือเนื้อเยื่อที่ติดเชื้อออกมาให้มากสุด การผ่าตัดเพื่อระบายเอาหนองออกและตัดเนื้อเยื่อที่ตาย หากติดเชื้อรุนแรงอาจจำเป็นต้องตัดอวัยวะนั้นออก ทั้งนี้การป้องกันโรคการดูแลแผลเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้อง ป้องกันโรคเนื้อเน่า เมื่อเกิดแผลรีบทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาดทันที โดยทำความสะอาดแผลทุกวันและใช้อุปกรณ์ทำแผลที่สะอาด ระหว่างที่มีแผลควรหลีกเลี่ยงการใช้สระน้ำและอ่างอาบน้ำร่วมกัน โดยต้องล้างมือทุกครั้ง ก่อนและหลังสัมผัสแผล ขอบคุณข่าวสดค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ